แล้ว ห้าทีมโอ้ใกล้แล้วตัวนี้นะ ทีมสิบสองทีมเจ็ดโอ้เหลืออีกเจ็ดทีม เหลืออีกเจ็ดทีมนะครับ หลังจากที่ถวายเพลงพระแล้วนะครับถึงจะแจกโรงทานนะครับถึงจะให้พี่น้องญาติโยมเขาแจกโรงทาน อากาศนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์
บ่แม่นเพิ่นแจกแล้วสิลงท่าน
กราบนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์นะครับทุกรูปทุกองค์นะครับขึ้นสู่อาสน์ อ่า ขึ้นสู่อาสน์นะครับอืมก็บ่เป็นหยังหรอกว่าการหนึ่ง
เชิญเชิญท่านกำนันครับเชิญท่านกำนัน
ท่านเขาแห่แล้วก็จะไปมากก็ได้ครับผม เออท่านเขาแห่มาแล้วก็กราบนิมนต์นะครับทุกรูปทุกองค์ขึ้นสู่อาสน์นะครับ เออ เราแต่เรื่องแห่ก็แห่ก็ว่ากันกันก็แห่ก็มาถวายเลยเออทำพิธีไหว้พระรักษาศีล ไหว้พระรักษาศีลเลยกันก็แห่นะครับ เออถ้าก็แห่กับนิมนต์นะครับเด้อกราบนิมนต์นะครับท่านพระอาจารย์พระครูศรีปริยัติวิบูลย์ เจ้าคณะ ตำบลบ้านดูนะครับ ท่านพระครูวิจักรศรีลคุณ เจ้าคณะตำบลหนองเม็กนะครับ พระครู กรรมการกับไปกินเผาไปผ่าเลยเด้อ กรรมการกับกินเผาไปผ่าโอ้แต่ว่าพระฉันมาท่านได้ฉันพร้อมกันก็ได้กับถามพระที่เขาล่ะ เออ พี่น้องที่ท่านได้แข่งกับรอสักครู่หรือรอสักก่อน เออรางวัลที่หนึ่งห้าพันบาทรางวัลที่สองสามพันบาทรางวัลที่สาม สองพันบาทนะครับสำหรับกฎกติกาในการ ตัดสินให้คะแนนนะครับมีอยู่ห้าข้อข้อละยี่สิบคะแนนนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ จะดูในเรื่องของเครื่องสักการะ
โอ้ นี่บ่ นี่บ่ของมันเฮาอ่ะ
พานพุ่มการแต่งกายนะครับมีความเหมาะสม
โอ้กูอ่ะ เอาเอาเอา
ตามขนบธรรมเนียมประเพณี
เยี่ยม
นะครับยี่สิบคะแนน ข้อที่สองก็คือความพร้อมเพรียงในการแสดงเช่น การเดินการกราบการไหว้การลุกการนั่ง นะครับ ยี่สิบคะแนน ข้อที่สามก็คือ ในเรื่องของน้ำเสียงทำนองจังหวะสอดคล้องกับ บทสารพันหรือเปล่านะครับเออกันมีเสียงดีจังหวะดีเออเข้ากันจะได้คะแนนเต็มนะครับอันนี้ก็ยี่สิบคะแนน ข้อที่สี่ก็คือเนื้อหาสาระมีความสร้างสรรค์บ่ บทสารพันนะครับมีเนื้อหาสาระที่มีความสร้างสรรค์หรือไม่ เออผมจะเปลี่ยนมาท่านหรือมั้งตอนนี้เนาะ เออ ข้อที่ห้าก็คือการรักษาเวลานะครับผู้ใดที่ใส่เวลาก็เกินสิบห้านาทีก็ อาจจะมีคะแนนเต็มนะครับ นี่คือ
ออกมาหลดพอ
มาเลยขอมาเลย
นี่เก้าอี้นั่งยังดี
นั่งก่อนที่จะเข้ามาทอดมาถวายนะครับนั่งตรงไหนก็ได้
นั่งเก้าอี้ก็ได้อ่ามีเก้าอี้
เออ ครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์นะครับทุกรูปทุกองค์ขึ้นสู่อาสน์เลยนะครับ เออมีจักรงเนาะอยู่เนาะ เออทางพ่อเก้าอี้มาเสริม ถ้าไม่พอเก้าอี้มาเสริมตรงนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยผู้ใหญ่หอม ผู้ท่านไหนเก้าอี้มาหนีก็ได้ครับพ่อ เออ